ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่มาในงานนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณแม่ขวัญนะครับที่ ทำให้ผมได้รู้จักที่นี่ทำให้ผมได้รู้จักว่าการให้คืออะไร นะฮะครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยจริงๆผมมากับน้องสาวคือคุณเก๋นะครับคุณเก๋เขาบอกว่าให้เชิญมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีการขอขมากรรมซึ่งเราเองเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างมันชีวิตมันล้มลุกคลุกคลานตลอดนะฮะก็เลยมาพอมาครั้งแรกที่เห็นเนี่ยที่สัมผัสได้คือ แม่ครูไม่ธรรมดา แล้วก็ เราเหลือไปเห็นตรงด้านนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพวกข้าวปลาอาหารวางอยู่เราก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่ครูอยู่ที่นี่เนี่ย ทำไมมีของเยอะแยะขนาดนี้ แม่ก็ได้บอกว่าแม่เนี่ย เลี้ยงดูเด็กๆซึ่งละแวกแถวนี้เนี่ยบางคนพ่อแม่ไม่มีเวลาบางคนพ่อแม่ฐานะยากจน แม่ก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆมาตลอดนะฮะซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่ จุดประเด็นจุดประกายให้พวกเราได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย แม่ไม่ธรรมดาแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ทักผมมาว่า ปีนี้จะมีการสูญเสียแล้วก็ช่วยไม่ได้จริงๆตรงนี้เราค้านในตัวทีแรกเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงหรือเปล่า นะพอกลับไป ผมก็ได้สูญเสียพี่สาว แล้วก็สิ่งที่แม่ให้อีกอย่างหนึ่งว่ากลับไป เดี๋ยวลูกจะได้งานแล้วผมก็ได้งานละคร3เรื่องติดกันนะฮะแล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรืออะไรนะเราก็ซื้ออุดหนุนรัฐบาลมันก็ได้มาตลอดแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่พูดไปเนี่ย มันใช่นะ เราก็เลยจุดประเด็นว่า ทำยังไงเพื่อตอบแทนบุญคุณแม่ซึ่งทางเก๋เนี่ยเขาก็ คิด แล้วก็มันเป็นความโชคดีที่ทุกๆท่านที่มาที่นี่นะครับทุกๆท่านมีบุญมีศีลเสมอกัน มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆคนเคารพนะครับเราได้มาเจอกันในงานบุญวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาร่วมกันบริจาคกราบขอบพระคุณสายทานน้ำใจของทุกๆท่านนะครับสิ่งของตรงนี้เนี่ยแม่จะนำไปต่อบุญนะครับเป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะครับได้ช่วยเหลือ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ยากไร้นะครับยังไงวันนี้เรามาแล้ว ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้นะครับขอได้โปรดดลบันดาลให้กับทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานไปไหนก็ขออย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากอย่าได้เจ็บอย่าได้จนขอให้ร่ำรวยมั่งมีตลอดไปครับสาธุขอบพระคุณครับ